เขาเฮ็ดอิหยังไอ้วิน เฮ็ดอิหยังนั่นนี่
เพิ่นแห่นะ
แห่นาคว่ะ
แห่นาค
โอ้ เฮ็ดบุญบั้งไฟ มื้อใดบุญบั้งไฟน่ะ
มื้อเริ่มมื้อนี้ มื้อวันที่ 3
วันที่ 3 เลยแห่
มื้อจุด
โอ้ โอเค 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 เอา บุญบ้านพี่น้องเอ้ย บุญบั้งไฟเนาะ บุญบั้งไฟนะ เมืองอนุวงศ์ไซสมบูรณ์ เพิ่นเริ่มมื้อนี้แล้วก็มื้อวันที่ 3 แล้วจะแม่นมื้อแห่จูดเนาะ อันมื้อนี้เป็นมื้อที่ว่าเพิ่นเฮ็ดพิธีแบบแห่นาค เขาเจ้าเอิ้นนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปเบิ่งบรรยากาศอยู่วัดก่อนพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดอิหยัง บ่าวติ่งก็บ่ได้มาวัดโดนโดนแล้วนะ โอ้ โอ้ มีงานเด้อ
โอ้ ใกล้สิถึงเวลาอันสมมาพอควร
อ้าว คือว่าพากันแห่
ที่เรานัดหมายก็คือพิธีเบื้องต้น ก็สิได้เริ่มไหว้พระรักษาศีล สูตรปริตตมงคล ฟังธรรมเทศนา ดังนั้นขอเจริญพรมายังสายศรัทธาบุญออกตนญาติโยมเบิดทุกท่านทุกคน
อันนี้คือ
ท่านว่ามาฮอดจอดถึงสถานที่อันเป็นไสยมงคลแล้ว
บรรยากาศภายในวัด
ขอเจริญพรเข้าทางศาลาห้องธรรมเบิดทุกท่านทุกคน เพื่อว่า
โอ้ เวลา บ่ได้เป็นโรงเรียนเนาะ
6:00 เฮาสิได้เริ่มไหว้พระรักษาศีล
โรงเรียน
แล้วก็ขอ
โอ้ บ่ได้ขึ้นมาวัดโดนๆ
น้อมนมัสการ ขอกราบอาราธนานิมนต์ทางพระเดชพระคุณทุกอาจทุกองค์ ลง
แล้วแล้ววะ
เพื่อจะได้สูตรปริตตมงคลเด้อข้าน้อยเด้อ
เฮ้ เรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาบ่ได้มา มาบ่ทันซ้ำ ปูคอนกรีตเบิดแล้วทางเมืองนี้ เมืองนั้นก็สิมี
ขอกราบอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณทุกอาจทุกองค์ที่ว่า
มีสไลเดอร์
เมตตาเข้ามาร่วมในงานมื้อนี้ก็คือเป็นมื้อตั้งพระเวท เป็นมื้อสูตรกอง ดังนั้นพ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกอาจทุกองค์ที่ว่ามาแต่ละวัดแต่ละเมืองแต่ละแขวง
บ่ว่ามันสิจูดอยู่ไส ปีกายจูดอยู่เบื้องนั้นเด้
ร่วมบุญในที่นี้
แต่ว่าปีนี้จูดบ่ได้ติ เบื้องนั้นมันมีบ้านคน
เวลาอันสมมาพาควรแล้ว ข้าน้อยขอกราบอาราธนานิมนต์เกียมลงสู่ศาลาห้องธรรม แล้วก็ขอเจริญศีลเจริญพรทางสายศรัทธาบุญ ครอบครัวการนำ ออกตนญาติโยมเบิดทุกท่านทุกคนที่ว่าได้ตั้งจิตตั้งใจเสียโอกาสญาติเวลา
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบ่อน
ในฐานะที่นี้
บ่อนเก่า
ขอเจริญพรเข้าทางศาลาห้องธรรมเบิดทุกท่านทุกคน
บุญบั้งไฟ โอ้ บั้งไฟนี่คือสิขึ้นคักดีเนาะ ปีกายนี่อยู่ไสเนาะ โอ้ย เพิ่นบ่ได้จัดดนแล้วเด้ บุญบั้งไฟนี่ก็ แต่กี้หั้นเพิ่นจูดเบื้องนี้ อยู่เบื้องนี้แหละเพิ่นจูด นี่เนาะ บ่อนลงหลุมไปนี่ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าปีนี้เพิ่นสิได้จูดหรือบ่
สำหรับออกตนญาติโยมของเฮา
แต่กี้มันบ่มีบ้านคนอยู่ลุ่มหั้น
ได้เดินทางมาฮอดสถานที่วัดโพเงินสถานที่แล้ว ก็ขอเจริญศีลเจริญพร เจริญพรเข้ามาทางศาลาโฮงธรรม หรือว่าญาติโยมผู้ใดที่ว่ายังบ่ทันมาฮอด
ไป เดี๋ยวบ่าวติ่งพาย่างเลาะชมเบิ่งบรรยากาศ
บุญเข้ากุศล
ภายในวัด
ให้พากันห้างหากะเกียม เกียมจิตเกียมใจ
มื้อนี้ก็ถือว่าเป็น
เพื่อจะได้มาร่วม
มื้อทำอิดเลย
สูตรปริตตมงคล ไสยมงคลในมื้อนี้ ก็คือเป็นมื้อแรก เป็นมื้อตั้ง เป็นมื้อทำอิดที่เฮาจะได้ตั้งพระเวส มื้ออื่นวันที่ 2 เฮาก็จะได้ทำฟังนำพระเวสสันดรตลอดไป จนฮอดมื้อวันที่ 3 ก็คือมื้อฮือ เฮาก็จะได้มีพิธีใส่บาตรหยาดน้ำถวายกองเถราภิเษก
มื้อทำอิด
แล้วก็แห่หดสงฆ์ ดังนั้นขอกราบอาราธนานิมนต์ทางพระเดชพระคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเฮาทุกอาจทุกองค์ ที่ได้ให้ความเมตตาเข้ามาร่วมบุญในฐานะที่นี้ ขอน้อมกราบอาราธนานิมนต์ข้าน้อย
พามาเบิ่งบรรยากาศมื้อแรกเลยเนาะ มื้อแรกก็สิบ่มีหยังหลาย เดี๋ยวบ่าวติ่งพาย่างเลาะชมบรรยากาศ วัดเมืองอนุวงศ์ไซสมบูรณ์เฮา อันนี้โฮงทานทางนั้นนะ ทีมงานที่ว่าเขาเจ้าอันนั้น ไปแห่นาคบางเว็นนี่เด้ โอ้ เฮ้ย โอ้ สบายดี สบายดี เมาแล้ววะ
เมาเลยนี่นะ เมาเลยพูดมาละ
เห็นอยู่ เจ้าแห่นะ
โดย
เขาเจ้าสิจูดอยู่ไสปีนี้นะ เขาเจ้าจูดอยู่ไสบั้งไฟนะ ว่า จูดบ่อนเก่าเนาะ โอเค โอเค อันนี้บรรยากาศภายในเนาะ บ่าวติ่งสิบ่ขอถ่ายให้เบิ่ง ปีนี้จูดบ่อนเก่าเพิ่นว่า จูดหม่องเก่า วัดไซสมบูรณ์นี่ก็งามคือกันเด้อ ขึ้นมาถ่ายบรรยากาศอยู่เทิงนี่ก็ได้ ไป เดี๋ยวบ่าวติ่งพาเลาะพาทัวร์วัดเด้อบัดนี้ <laughs> ขี่รถเลาะมาเมื่อยละ
ถือว่าในตอนนี้ก็ทางพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์ใหญ่
งามเนาะบ่อนนี้
บุญโจ
เหินอันน่ะสิม
เทศวัฒน์ คณะกรรมการอสมทโคก็ได้เดินทางไปตามมาฮอดแล้วขอกราบนมัสการ
มื้อ
ขอกราบนมัสการท่าน
วันที่ 3แหละเป็นมื้ออันนั้นจูดบั้งไฟเนาะ
พระ เจ้าที่การวัด
มื้อวันที่3แหละเป็นมื้อจูดบั้งไฟ
เพื่อได้เมตตาธรรม
และมื้อนี้เป็นมื้อตั้ง ก็บรรยากาศก็ยังบ่ทันได้ครึกครื้น นี่ อันนั้นโรงเรียนนะ นี่โรงเรียนสูงนะตรงนั้น
เจริญพรเด้อสำหรับญาติโยมโยมพ่อโยมแม่ พ่อแม่
ทางลง
ที่ส่วนบุญที่ว่าได้เดินทาง
ทางลงวัด
มาฮอดมาถึงสถานที่วัดบุญ
มีอยู่100กว่าขั้น
แล้ว จากนี้
โอ้เพิ่นปูกะโลคักแน่แหละ
ขอเชิญ จะเริ่ม
ลงสุดเลยฮอดทางเลย
ผู้หา ทางพระวัดที่พระอาจารย์ไปมาได้เป็น ขอได้
ลงสุดเลยร้านข้าวจี่เนาะอยู่ลุ่ม
ได้เดินทาง
งามงามงาม
แล้ว ขอเชิญ
พัฒนาหลายแหละวัดไซสมบูรณ์ตอนนี้
เข้าสู่พิธีอย่างเป็นทางการเจริญพร
ปะบ่ติงพาย่างกลับทางเก่าเพราะว่าทางนี้ก็บ่มีหยังละมีแต่เขาเจ้าขาย ข้าวสัตว์หมากโป่ง แล้วก็ มีสไลเดอร์ บัดมื้อฮอดมื้อบุญแท้เนาะ บัดมื้อบุญแท้บ่ติงสิพามาเลาะอีก มาเบิ่งบรรยากาศอีกว่า บุญบั้งไฟอยู่ไซสมบูรณ์นี่สิครึกครื้นส่ำใด สิม่วนบ่ก็ ติดตามนำกันเด้อ เพิ่นก็บ่ได้จัดบุญบั้งไฟมานี่ก็ตั้งแต่สมัยโควิด ก็ ปี2019เนาะ เกือบว่า4ปีบ่ได้เฮ็ดนะบุญบั้งไฟอยู่ไซสมบูรณ์ และมาปีนี้เพิ่นได้จัด งานเนาะ ได้จัดงาน ทางนี้จะเป็นอิหยังเนาะเป็นโรงทานบ่ เป็นโรงทานเนาะ โรงเรียน โรงเรียนสงฆ์เพิ่นเอิ้น โรงเรียนกับวัดก็จะอยู่บ่อนเดียวกันเลยเนาะ โรงเรียนกับวัดก็จะอยู่บ่อนเดียว โอ้ ตะเว็นตกดินนะทุกคนเห็นบ่ งามอีหลี ลับขอบฟ้าแล้ว ติ้ง <laughs> ทุกคน สำหรับคลิปวิดีโอนี้บ่าวติ่งก็สิฝากไว้ส่ำนี้เนาะ พามาเบิ่งบรรยากาศโดยรวมของเมืองอนุวงศ์ แขวงไซสมบูน ในปี 2024
ตอนนี้ก็ใกล้สิถึงเวลาที่เฮาสิได้เริ่มสวดปริตตมงคล สยามงคล ดังนั้นญาติโยม